สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ วันนี้ว่าจะพามาดูนะคะนี่ค่ะ ถนนนะคะ ถนนที่เราขับรถ มันก็จะเป็น snow นะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นฤดูหนาวของประเทศไอซ์แลนด์ อากาศก็จะหนาวนะคะ ตอนนี้ก็ติดลบนะคะนี่หนาว ดูสวยงามตลอดข้างทาง ขับรถยากนะคะ เพราะว่าถนนมันลื่น อันนี้ว่าขับแค่เกียร์หนึ่งนะคะ ตอนนี้มันลงมอขับเกียร์หนึ่ง ถนนนี้นะคะ จะไปสุดหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะคะ มันก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองหลวงเท่าไหร่นักนะคะ แต่ว่าอันนี้คือทางแบบทางสุดหมู่บ้านนะคะ มันจะสวย มันจะมีต้นไม้เยอะข้างๆในนะคะ ดูค่ะ พวกเราขับรถกัน ก็ไม่หนาวเท่าไหร่แต่คนที่เขาออกเดินอยู่ข้างนอกนะคะเนี่ยฮะ เด็กนักเรียนเขาเลิกเรียน ตอนนี้ประมาณบ่าย 3นะคะ นี่ค่ะ ขับรถแค่เกียร์หนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่กล้าขับเร็วเพราะว่ามันเป็นเขตชุมชนด้วย แล้วก็ถนนมันลื่นด้วย นี่ค่ะ ขาวไปหมดทุกที่ คนออกมาเดินข้างนอกก็มีนะคะ ออกกำลังกาย แต่ยังไม่เห็นคนปั่นจักรยานนะคะที่นี่ มีแต่คนเดิน ถ้าเราโชคดีเราก็จะเห็นคนที่เขาเอาม้าออกมาขี่นะคะ ม้าก็มาขี่ออกกำลังกายเหมือนกัน นี่ค่ะ ท้ายหมู่บ้าน สุดหมู่บ้านแล้วนะคะเนี่ย ก็จะเป็นอย่างเงี้ย เป็นป่า หลังต้นไม้นี่ก็จะเป็นบ้านซัมเมอร์ มีอยู่ไม่กี่หลังหรอกค่ะ สวยนะคะ ไอซ์แลนด์สวยงามทุกวัน แต่ว่าอากาศมันหนาว ถ้าเราเดินเข้ามาก็ไกลเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะ เข้ามาเนี่ย สุดท้ายหมู่บ้านแล้ว แต่ว่าจะต้องไปข้างในสุดเลยนะคะ ในสุดเลย เขาอยู่หลังข้างในสุดๆจริงๆ คิดดูถ้าเขามาเที่ยวในเมือง ตอนกลางคืน ไม่ต้องพูดถึงนะคะ ไกลมากแล้วก็เปลี่ยวด้วยนะคะเนี่ย เราไม่กลัวอันตรายหรอก แต่ว่ามันมืดนะคะ ตอนกลางคืนแล้วก็ไม่มีคนพลุกพล่านนะคะเนี่ยค่ะ หมดแล้วนะคะ บ้านคน หมดจริงๆ ถนนเขาเกตให้เราขับรถง่ายนะคะ เราจ่ายเงินให้เทศบาลนะคะ ค่าบริการดูแลสาธารณูปโภค บ้านเราอยู่ไกลขนาดไหนนะคะ ก็จะมีรถมาเกตสโนว์ให้เรานะคะ เทศบาลเขาดูแลเราเป็นอย่างดี นี่ค่ะ เกตถนนให้คนเดินง่าย ขับรถง่าย นี่เลยนะคะ บ้านมีแต่สวยๆนะแถวเนี้ย มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆ บ้านคนรวยนะคะ มาดูฝั่งนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ภูเขาน้ำแข็งนะคะ หนาวมากข้างบนเป็นน้ำแข็งหมดละมั้งเนี่ยบนภูเขาอ่ะ อันนี้เป็นน้ำนะคะ เป็นสระน้ำ แต่ตอนนี้ก็เป็นสโนว์เหมือนที่เห็นเนี่ย สโนว์มันเกาะมันก็เป็นน้ำแข็ง แต่น้ำมันก็ยังอยู่ข้างล่างนะคะ ที่เห็นนี้ขาวๆนี่คือสระน้ำ มีบ้านหลังเล็กๆเห็นไหมคะ บ้านริมน้ำ บ้านซัมเมอร์ บรรยากาศดี อากาศดีนะคะ เพราะว่าไม่มีลม เงียบสงบ อย่างนี้ถือว่าอากาศดีมาก แล้วก็สดชื่นมากค่ะ นี่ค่ะ สวย เงียบ ขาวสะอาดตานะคะ มาค่ะ ขับต่อค่ะ ยังไม่ถึงจุดหมายเลยนะคะ เกียร์หนึ่งเท่านั้นค่ะ เพราะว่าถนนลื่น แล้วก็มีรถเราคันเดียวด้วยตอนเนี้ยที่ขับนะคะ ยาวไปค่ะ ขาวๆต่อไป เห็นไหมคะ ถนนเขาเรียบดี เพราะว่าเขาเกตให้เราเป็นอย่างดี ขับรถไม่ต้องกลัวรถติดสโนว์นะคะ นี่เลยค่ะ สวยงาม ตรงนี้ก็จะเป็นป่า ป่าสุดท้าย เป็นป่าสุดท้ายนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะมีบ้านที่ว่าจะไป นี่ค่ะ เห็นไหม เห็นถังขยะไหมคะ ฝั่งขวามือมีถังขยะอยู่ ถึงเราจะอยู่ในป่านะคะ ไอซ์แลนด์เนี่ย ถึงเราจะอยู่ในป่า ก็มีถังขยะบริการค่ะ พวกเราจะถูกปลูกฝังให้ไม่ทิ้งขยะเกลื่อนกลาดนะคะ นี่ค่ะ ว่าจะต้องเข้าไปข้างในนี้นะคะ หลังต้นไม้นี้ นี่ แต่ว่ามาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็สวยเหมือนกัน เห็นไหม เห็นบ้านซัมเมอร์หลังเล็กๆนะคะ ข้างล่าง ตรงต้นสน บ้านหลังเล็กๆ ตรงนั้น นี่อะค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ นี่ลองเหยียบเข้าไปถ้าเราเดินนะคะ ว่ามันจะลำบากในการเดินไหม ถ้าเขาไม่มาเกตสโนว์ให้เรานะคะ นี่ค่ะ ยุบไปเลยค่ะ วิ่งไป ถ้าเรา เดินโดยที่ไม่มีถนนแบบเขามาเกตให้เรานะคะ ก็จะเดินยากอย่างนี้ อันนี้เขาเกตให้เราเรียบร้อย เราก็จะเดินง่ายแล้วก็ขับรถง่าย เนี่ยค่ะ แต่ว่าจะต้องเข้าไปข้างในนี่นะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
Stop! Stop!